อันโตนิโอคอนเล่ ตอนนี้ตี 5แล้วนะครับผม คือตอนแรกกล่าวว่าจะไม่มีคลิปเช้านะฮะ แต่กลัวแฟนช่องจะไม่มีคลิปดู ช่วยกันกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับ ขอสัก 555 ไลค์นะฮะ แล้วก็ฝากกดติดตาม ให้กันด้วยเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ส่วนใหญ่ยังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามให้กันสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ น้าไม่ออก ก็สำหรับท่านผู้ชมที่ได้ออกคลิปในวันนี้ ArmMear นะ เอาคอมเมนต์ตัวเอง จริงด้วยครับ ที่พูดไปต้นคลิปก็คือต้นคลิปในไลฟ์สดหลังเกมเมื่อวานนี้ อาร์เตต้านะครับ เข้า loop เข้าร่างทองปัจจุบัน จุดเริ่มต้นนะครับ คือนัดที่ชนะสเปอร์เป็นทีมแรก หลังจากที่แพ้มา 3 เกมแรก มาเริ่มต้นเอาชนะได้ทีมแรกคือสเปอร์ 3-1 ต้องรอดูว่านาโอเล่จะสามารถทำได้เหมือนพี่ต้าหรือไม่ ถ้ามีเกมต้องพักตัวหลักผมว่า 4-3 ได้ไหม หลังตัวเดิมก็คือวารานใช่ไหมแม็กควาย ลูกชอแล้วก็วาพิซาก้า กลางมาติดดอนนี่ป็อกบา ตัดไปเลยครับ ดอนนี่ไม่ได้ครับนาโอเล่แกไม่ให้ลงอยู่แล้ว หน้ามาซิยาวซานโชแรดฟอร์ด ผมว่า อ๋อมันพักตัวใช่ไหม มาติดดอนนี่ป็อกบาเหรอ มันก็ได้อยู่นะครับ หน้ามาซิยาวซ้ายแรดฟอร์ดหน้าเป้าซานโชขวา ผมว่าหน้าเป้าอาจจะเป็นคาวานี่มากกว่า คือแรดฟอร์ดในยืนหน้าเป้าไม่ค่อย work นะครับ แล้วก็ 4-3-3 ถ้าเกิดไปเจอทีมเล็ก พอเล่นได้นะ แต่ถ้าเกิดโดนสวนกลับมาเนี่ยผมกลัวว่า เนมันยามาติชจะเอาไม่ค่อยอยู่นะ แต่มันก็พอได้แหละนะครับ แต่ผมคิดว่าจัดแบบเนี้ยลำบาก แล้วก็เขาคงไม่คิดจะจัดแบบนี้สำหรับโซชานะ สวัสดีวัยรุ่นสารยานครปฐมหน่อยครับ มาติดป็อกบา มาติดเดอะเบกก็น่าลองนะครับ แผนนี้ น่าสนใจครับ วารานโคตรแบกแบกทุกเกม แผนนี้ของน้าก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เป็นแผนที่จะงัดเอามาใช้นะครับ ในช่วงเวลาที่ฉุกเฉินคับขัน สถิติหลังเกมนะครับ เริ่มจากราเฟลวาราน เป็นผู้เล่นที่สามารถเคลียร์บอลสกัดบอลออกจากกรอบเขตโทษแมนยูมากที่สุดในสนามครับจำนวน 6 ครั้งด้วยกัน การได้ราเฟลวารานกลับมาทำให้แผงเกมรับของเราแน่นขึ้น และผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าคุณไม่มีราเฟลวาราน คุณจะคิดถึงเขาครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ที่บอกว่าผมอวยวารานเนี่ย <laughs> อยากให้ทุกคน ทำความเข้าใจว่า มันไม่ได้ว่าอวยนะครับ แต่คือตอนนี้เขาเป็นเซนเตอร์ที่ดีที่สุดของเรา ดีกว่าแม็กควายดีกว่าลีเดอร์ซะด้วยซ้ำแล้วก็เหมาะสมนะครับ แล้วก็คู่ควรกับการรับบทบาท เป็นเซนเตอร์ตัวกลางในระบบหลัง 3 ผมคิดว่าวารานนี่แหละ นิ่งที่สุด มีความเร็วนะครับในการวิ่งไล่กวด แล้วก็สามารถสกัดลูกกาอากาศนะครับมงเคลียร์บอลเวลาที่โดนเขาบอมมาเขาเปิดจากด้านข้างมา เพราะว่าสเปอร์เมื่อคืนนี้โดนบีบให้ต้องขึ้นริมเส้นบ่อย ให้คอร์สเข้ามาก็ได้ราเฟลวารานนี่แหละ ช่วยเอาไว้นะครับ สถิติมันก็มีบอกอยู่ว่าเป็นผู้เล่นที่สามารถสกัดบอลเคลียร์บอลจากกรอบเขตโทษมากที่สุดของทีมเรา 6 ครั้ง นั่นแสดงว่า ArmMear ตาถึง <laughs> ส่วนสกอตแม็กโทมิเน่นะครับเมื่อคืนหลังเกมผมก็ชมไปเยอะมาก สัมผัสบอล 63 ครั้ง จ่ายบอลสำเร็จ 95% วางบอลยาว 100% ครับสถิตินะฮะ โอ้โห ไม่พลาดเลยนะ ถือว่าออกบอลยาวแม่นยำนะครับ จากแนวหลัง ชนะในการดวล1ต่อ1 11 ครั้งครับ เยอะมากที่สุดในทีมนะฮะ แย่งบอลนะครับผมปะทะสำเร็จ 4 ครั้ง สกัดบอลนะครับ เคลียร์บอลจากกรอบเขตโทษ 2 ครั้ง แล้วก็สามารถตัดบอลได้ 1 ครั้ง เอดิสันข่าวนี้เมื่อคืนยิงมา 1 ประตู สัมผัสบอล 34 ครั้ง จ่ายบอลยาวสำเร็จ 4 ครั้งนะครับ เคลียร์บอลสำเร็จ 1 ครั้ง เอาชนะในการดวล1ต่อ1กับกองหลังคู่แข่ง 2 ครั้ง เข้าปะทะสำเร็จนะครับ แย่งบอลมาได้ 1 ครั้ง แล้วก็อย่างที่บอกไปนะฮะ 1 ประตู ถือว่าเป็นประตูแรกในซีซั่นนี้ของคาวานี่ด้วยสถิติต่อมานะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโด อายุ 36 ปีครับ 267 วัน คริสเตียโนโรนัลโดเป็นนักเตะที่อายุมากที่สุด ที่ทั้งยิงแล้วก็จ่ายครับในเกมเดียวกันเฉพาะศึกพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ดิดิเย่ ด็อกบาครับเคยทำได้เมื่อปี 2014 โอ้โห แล้วคือเกมนั้นนะครับด็อกบาเนี่ยเจอสเปอร์เหมือนกันด้วย อายุ 36 ปีนะครับ 267 วัน โอ้โห เล่นได้ขนาดนี้ และประตูในวันนี้นะครับที่พี่โดแอสซิสต์ให้กับเอดิสันคาวานี่เป็นครั้งแรกครับที่มีนักเตะอายุ 34 ปีหรือมากกว่านั้น ประสานงานกัน คนนึงจ่ายคนนึงยิง อายุมากกว่า 34 ปี นับตั้งแต่พอสโคครับก็คือเจ้าของสถิติเดิมเป็นนักเตะทีมเรา นับตั้งแต่พอสโคจ่ายกับแลนกิ๊ก ยิงประตูได้นะครับในเกมที่พบกับนิวคาสเซิลเมื่อปี 2010 ซึ่งพี่โดในวันนี้นะครับนอกจากที่จะเป็น Man of the Match แล้ว ยิงประตูแล้วก็แอสซิสต์พร้อมกันในศึกพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งที่ 12 ครับ โดย 3 ครั้งจาก 12 ครั้งเนี่ย ก็คือสเปอร์นะฮะ <laughs> พี่โดแกชอบยิงชอบจ่ายนะครับเวลาเจอสเปอร์ 3 จาก 12 ครั้งครับ เป็นนัดที่พบกับสเปอร์นั่นเอง GOAT Greatest of All Time นะครับ ตำนานของแมนยูเรอัลมาดริดและก็ทีมชาติโปรตุเกส ยิง 11 ประตูใส่ไก่เดือยทองครับสเปอร์ในทุกรายการนะครับ ก็ถือว่าเป็นการยิงมากที่สุดนะฮะ ในบรรดาทุกทีมที่พี่โดได้เจอมาด้วยนะครับ ยิงไป 11 เม็ดสถิติสุดท้ายนะครับ ตัวสำรองที่ลงมายิงประตูในศึกพรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากที่สุดในประวัติศาสตร์ 17 ประตูโอเล่กุน่าโซชา 14 ประตูชิชาริโต้ครับฮาเวียร์เฮนันเดส แล้วก็ 9 ประตูมาคัสแรดฟอร์ดสถิติจากสกายสปอร์ต แรดฟอร์ดเมื่อวานนี้ก็ยิงประตูได้นะครับ 4 นัด 3 ประตู ในขณะที่นาโอเล่นะฮะออกมาชื่นชม คู่กองหน้านะครับ อายุรวมกันเนี่ย 70 นะครับ คนหนึ่ง34 อีกคนหนึ่ง36 70 ปีพอดีรวมกัน ออกมาชื่นชมว่าเป็นสุดยอดคู่หัวหอกที่จะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน และทุกคนเนี่ยสู้เพื่อสโมสร ไม่ได้สู้เพื่อเขา มันยอดเยี่ยมมาก ในช่วง 6-7 นาทีแรกเราปล่อยพวกเขาครองบอลมากเกินไปหน่อยนะ แต่กับผู้เล่นที่มีประสบการณ์ ต้องยอมรับเลยว่าพวกเขาทั้งคู่สุดยอดมากๆมันเป็นการจับคู่กันที่ ลงตัว เป็นทีมที่มีอายุ รวมกันในเยอะมากที่สุดเลยก็ว่าได้ที่ผมเลือกส่งลงสนามในวันนี้ ผมคุมทีมที่ดีมา3ปีการซ้อมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะเขาที่ทำผลงานได้ดีที่สุดมากกว่าทุกคนดังนั้นผมถึงให้โอกาสเขาลงสนาม เขาจะได้ลงกองหน้าคู่กับคริสเตียโนโรนัลโด ปรากฏว่ามัน work พวกเขาเล่นร่วมกันได้ดีมากๆพวกเขาเคารพซึ่งกันและกัน นั่นทำให้เราได้เห็นการประสานงานที่มันยอดเยี่ยม โรนัลโดจ่ายกับคาวานี่ยิง พวกเขาทั้งคู่ สุดยอดมากๆไม่เป็นสองรองใครผมคิดว่าผู้เล่นทุกคนเล่นเพื่อสโมสร ไม่ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคต มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวผม มันเกี่ยวข้องกับการทำงานเป็นกลุ่มพวกคุณต้องเล่นเพื่อแฟนบอลแล้วก็กล่าวชมนะครับลาเฟวารานว่าเป็นผู้เล่นที่ระดับท็อปนะ เขาเป็นนักเตะที่อ่านเกมได้ดีมีความเร็วมีประสบการณ์เคยคว้าแชมป์ที่เรอัลมาดริดมาแล้ว การได้เขากลับมาถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด สำหรับเรานะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้ แล้วก็ฝากไว้นะฮะให้กับวัยรุ่นแมนยูได้คิดนะ <laughs> ฝากไว้ให้คิด เมื่อคุณออกจากสนามโดยที่คุณเอาชนะ3-0คุณสามารถเก็บคลีนชีทได้ มันเป็นเรื่องที่ น่าประทับใจมาก ผมยินดีกับดาบิดเดเคอาด้วย ในวงการฟุตบอลบางครั้งมันก็ มีสิ่งที่เข้าทางเราบางที มันก็ไม่เข้าทางเรามันไม่ใช่วันของเรา เราจำเป็นที่ต้องพยายามมุ่งมั่น ทำให้แฟนบอลเห็นทำให้แฟนบอลเห็น ในทุกๆสัปดาห์ โดยวันนี้ เด็กๆเก่งมาก ในขณะที่ท่านเซอร์ด็อกเตอร์มาคัสแรดฟอร์ด MBE นะครับออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้ฝ่าวิกฤตไปด้วยกันเดินหน้าไปด้วยกันเชื่อมั่นในน้าโอเล่ ด็อกเตอร์มึงนี่ save น้าดีกว่า เห็นได้ชัดว่า ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เรารู้สึก มี moment ที่มันยากลำบาก เนื่องจากเราไม่สามารถเอาชนะ ในเกม นัดที่มันผ่านมาได้ ฟอร์มการเล่นของพวกเราไม่ค่อยดี เราจำเป็นที่จะต้องตอบสนองมัน เราต้องสู้เราต้องลุกขึ้นสู้เราต้องทำอะไรสักอย่างทีมงานสตาฟโค้ชและผู้เล่นทุกคน คิดเหมือนกันคือต้องการเอาชนะ การเล่นในกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเต็มไปด้วยความกดดัน คุณจำเป็นที่ต้องเรียนรู้ ที่จะอยู่กับมัน มันเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแห่งนี้นะไอการเล่นเพื่อ ตอบสนองต่อความคาดหวังของแฟนบอลเนี่ย การเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่ฉุกเฉินช่วงเวลาที่ยากลำบาก สโมสรแห่งนี้ทำได้เสมอ มันเป็น DNA มันเป็นจิตวิญญาณ ผมคิดว่าโอเลกุน่าโซชากำลังเตรียมทีมให้พร้อมกับการเอาชนะคู่แข่ง เราทุกคนต้องเชื่อในสิ่งที่ผู้จัดการทีมบอกให้เราทำซึ่งวันนี้มันก็สามารถทำให้พวกเราเนี่ยได้มาซึ่ง 3 คะแนน และนี่คือ 5 ประเด็นร้อนนะครับ หลังเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถบุกไปเอาชนะสเปอร์ได้ 0-3 ลูปนะโอเล่ทำงานคอนเต้ไม่ค่อยถูกใจกับสิ่งนี้ ข้อที่ 1 หลัง 3 นาโอเล่ไม้ตายก้นหีบ เผื่อใครไม่ทราบหรือว่าหลงลืมกันไปนะครับ หลัง 3 เป็นแผนที่โอเล่กุน่าโซชาเนี่ย เอามาใช้ครับเพื่อให้ตัวเองสามารถเอาตัวรอดในช่วงเวลาที่คับขัน หรือว่าช่วงเวลาที่เจอทีมใหญ่ และสามารถผ่านพ้นไปได้นะครับ ด้วยดีนะฮะหลายครั้งต่อหลายหนครับ ยกตัวอย่างเช่นปีแรกนะครับในการคุมทีมเต็มตัว นัดที่พบกับลิเวอร์พูลสามารถยันเสมอได้ 1-1 หรือว่าปีที่แล้วนะครับ แผนหลัง 3 นี่แหละ คือแผนที่สามารถเอาไปตบปารีสแซงต์แชร์แมงที่ปาร์คเดอแปงได้ วันนั้นก็เล่นหลัง 3 แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นไม้ตายก้นหีบของน้าลูกอมนะครับ แต่ก็มีช่วงที่ใช้ผิดเวลาเหมือนกัน นั่นคือเกมที่พบกับแอร์เบไลป์ซิก จู่ๆมึงก็ปรับมาเล่นหลัง 3 แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย แล้วนักเตะก็เล่นกันผิดพลาดครับตั้งแต่ต้นเกม เป็นเหตุให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องตกรอบไปเล่นยูโรป้าลีกแทนในปีที่แล้ว สุดท้ายถึงผมจะเห็นควรว่าเฮ้ยควรปลดนาโอเล่นะ แต่ก็ไม่เคยอยากให้ทีมแพ้ครับ ทำอะไรไม่ได้นะฮะเชียร์กันต่อไป ถ้านาโอเล่ยังเป็นผู้จัดการทีมอยู่ วันนี้ถือว่ายังไม่สายไปครับ ที่จะกลับตัวกลับใจงัดแผนอื่นออกมาใช้งานบ้าง ไม่ใช่มึงจะไปตะบี้ตะบันใช้ 4-2-3-1 กลางรับคู่อยู่อย่างเดียวนะครับ ซึ่งเป็นแผนที่หลายทีมเนี่ยเขาเริ่มจับทางกันได้หมดแล้ว ถ้าเกิดหลัง3มันดี ใช้ไปยาวๆเลยครับไอ้หลัง3เนี่ยไม่ต้องไปห่วงว่าเอ้ยคนนู้นคนนี้คนนั้นจะไม่ได้ลง ห่วงความรู้สึกแฟนบอลก่อน ตอนนี้เอาชนะให้ได้ก่อนลุ้นไปทีละนัด แต่แฟนบอลนี่ถึงขนาดแซวเลยนะครับ ก็เห็นอยากได้คอนเต้มาคุมทีมกันนะแกก็เลยจัดการก๊อปแผนแม่งซะเลย <laughs> หรือว่าเผื่อลองเล่นให้คอนเต้ดูก่อน เผื่อคอนเต้นั่งดูอยู่ที่บ้าน จะได้คิดไปด้วยว่าใครผ่านบ้างในวันนี้ ข้อที่ 2 จะเล่นหลัง 3 กลางต้องเก่งและทำงานหนักมากกว่านี้ แม็กเฟสคู่นี้ถือว่าเด่นในเรื่องการเล่นเกมรับนะครับทั้งนี้ความจริงควรทำไม่ได้คนเดียวซะด้วยซ้ำไอการสกัดบอลเนี่ย ใช้แม็กเฟสเพื่อที่จะทดแทนปัญหาของกันและกันนะครับ จริงๆเนี่ยควรใช้มิดฟิลด์ตัวรับคนเดียวนะ แต่จริงอยู่นะครับคู่นี้โดดเด่นในการเล่นเกมรับ แต่ต้องช่วยเล่นเกมรุกด้วยครับมิเช่นนั้นนะครับบรูโน่แฟนเดส จะเหน็ดเหนื่อยครับไม่ต่างกับเล่นแผน 4-2-3-1 นั่นแหละ ลงคู่กันช่วยบทบี้ตัดบอลในแดนกลาง ทีนี้พอแย่งบอลได้ปัญหาเกิดครับ มีบรูโน่เพียงคนเดียวนะฮะที่สามารถสร้างสรรค์เกมได้ ถ้าวันไหนคู่แข่งมีตัว man mark ล่ะ ประกบติดบรูโน่ล่ะ เสร็จเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมกราคมนี้แมนยูต้องซื้อกองกลางที่เก่งกว่าแม็กเฟสมาครับ ไม่ว่าจะเป็นโบรโซวิชหรือแม้กระทั่งบาเลล่า รวมถึงนะครับลูเบนเนเวสลองไปแย่ๆฮูแฮมตันไหมเพื่อปล่อย จริงๆวันนี้เฟสเนี่ย ผมว่านะ ดีแค่ลูกยิงไกลที่สวยๆนะครับโดนปัดได้แล้วก็จังหวะตัดเกมครั้ง2ครั้ง ที่เหลือโดยรวมไม่ค่อยดีเลยนะครับ จังหวะเติมเกมบุก first touch แย่มาก แผนนี้นะครับ นอกจากวิงแบ็กคู่กลางนะครับ ต้องเก่งมากนะ ก็ต้องมาลองดูครับว่าโอเล่จะแก้ปัญหายังไง แต่ครึ่งหลังเนี่ยแม็กโทมิเน่เด่นมากครับ ลูกบูลูกดุดันนะครับ ลูกลากตะลุยทำได้ดีเลย ข้อที่ 3 ปัญหาต่อมาวิงแบ็กตะกี้พูดถึงกองกลางใช่ไหมครับ ต่อไปนะฮะวิงแบ็กวาบิซาก้าจังหวะลากทะลุทะลวงริมเส้นทำได้ดีมาก แต่จังหวะ cross บอลปัญหายังเหมือนเดิม ส่วนอีกฝั่งนะครับลูกชอนะฮะ ก็มีช็อตเวอร์นะครับ สติหลุดจับบอลลั่น โดนใบเหลืองครับไปในช่วงแรกๆ ต้องปรับจังหวะกันให้ได้นะ เพราะว่าตอนนี้หลัง 3 ถือว่าเอามาแก้ปัญหานะครับ เรื่องเกมรับที่หลุดลุ่ย เพราะแผนนี้วิงแบ็กสำคัญมากๆครับในการสร้างสมดุลทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุก ดังนั้นยืนยันว่าต้องดีกว่านี้ แต่วันนี้โอเคละถือว่าดีนะครับในระดับหนึ่ง ข้อที่ 4 ดอนนี่ฟานเดอร์เบกรอย้าย ข้อนี้ก็สั้นๆนะฮะยังไงดอนนี่คงต้องรอย้ายแล้วล่ะครับเพราะถ้าเกิดนาลูกอมแกจะใช้งานแกใช้ไปนานแล้ว <laughs> พูดแล้วก็น่าสงสารน้องดอนนี่ ถ้าไม่ได้โค้ชคนใหม่โอกาสอำลาทีมสูงมากครับสำหรับดอนนี่ฟานเดอร์เบก ส่วนเฟสแม่งลิ้นพันกันส่วนเฟสสั้นๆสั้นๆง่ายๆว่าลูกฉันต้องได้ลง และข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายวารานยอดเยี่ยม 3 แนวรุกยิงกันครบ วันนี้การกลับมาของวารานในบทบาทเซนเตอร์ตัวกลางนะครับในระบบหลัง 3 กินเรียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์ลูกกลางอากาศหรือว่าการจัดการลูกภาคพื้นดินเพราะสเปอร์ก็ต้องโดนบีบนะครับเจอ overload ในเกมรับตัวผู้เล่นของฝั่งแมนยูเนี่ย7คนใช่ไหมเซนเตอร์3วิงแบ็ก2นะครับ มิดฟิลด์ตัวรับอีก2คนก็ต้องโดนบีบให้ออกริมเส้นไม่ว่าจะ cross เข้ามาหรือว่าเปิด cut back เข้ามาซึ่งราเฟลวารานเนี่ย ช่วยทีมมาได้เยอะมากๆเก็บแฮร์รี่เคนเข้ากระเป๋าเลยครับ ดังนั้นนะฮะ อย่าเจ็บอย่าป่วย ส่วนเอดิสันคาวนี่ยิงประตูได้แล้ว ประตูแรกของซีซั่นนี้นะครับเอดิสันคาวนี่นะฮะลงเล่นหน้าคู่กับพี่โด วิ่งเกินอายุนะพี่โดก็ทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับเป็น MVP Man of the Match ส่วนท่านด็อกเตอร์ครับลงสนามไปแล้ว4นัดยิงไป3ประตู เรียกเขาว่าแรดฟอร์ด 4-5 องศาถ้าเกิดได้เอี้ยวยิงนะครับเข้ามุมยากครับที่จะพลาดสู้ต่อไปเด็กผีส่วนแฟนบอลทีมอื่นบอกได้คำเดียวนะครับว่า save โอเล่นะจ๊ะนูโน่บอกเฮ้ยมึงอย่าลืม save กูด้วย ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้องอยากออกคลิปก็สามารถคอมเมนต์ พูดคุยมาได้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ นี่ผมตั้งเช็คผลอยู่นะว่ามีทีมอะไรเตะอีกนะครับในช่วงดึก บาซ่านี่ยังไม่ฟื้นเลยนะครับเสมอ 1-1 นะ โอเคส่วนข่าวอื่นเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง น่าจะไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ มันยังเพิ่งจบเกมอะเนาะ นอกจากนี้นะครับท่านผู้ชมครับ จะมีไลฟ์สด ผมมาประมาณ 2 ทุ่มไม่ก็ 3 ทุ่มอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเปิดรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดไลฟ์สดสนุกๆของ ArmMear พูดคุยเรื่องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามสไตล์วัยรุ่น แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ